And now may the referees please take the signal. Good lift.
ผ่านครับ
The bar remain ninety kilograms. Representing Vietnam. Good lift.
ผ่านครับ
ninety-five kilograms, please.
เก้าสิบห้ากิโลกรัมครับ
ที่สี่จนกลายเป็นที่มาของวันกีฬาแห่งชาติ
Good lift.
ผ่านครับ โอ้โห นำห่างครับนำห่างแล้วครับหมายเลขสองจากประเทศไทย
And now
เอาแล้วครับเป็นไงครับ
Good lift.
ผ่าน เรามือดังๆหน่อยครับปรบมือให้หน่อยโอ้โหสุดยอดครับ
one hundred seventy-five kilogram, please.
ชลิดาเที่ยงดีจากประเทศไทย
ขอบคุณค่ะ loader หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ
โอ้โหครับ รุ่นเจ็ดสิบถ้าเป็นอีกหนึ่งเหรียญก็เป็น top สิบครับ
ราชบรมนาถบพิตรทรงชนะเลิศกีฬาสร้างคน
top สิบ
คนสร้างชาติ ทรงปลูกฝังให้คนไทยรู้
T M D with a total of two hundred fourteen kilograms.
เหรียญทองครับเป็นของนักกีฬาจากประเทศไทย ชลิดาเที่ยงดี สถิติยกน้ำหนักรวม สองร้อยสิบสี่ กิโลกรัม
Congratulations.
คุณพลตรีหญิงท่านผู้หญิงออนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์และขอเรียนเชิญนักกีฬาทั้งสามท่านลงจากเวทีครับ
มีผลเป็นผ่านค่ะ
Good lift.
ผ่านครับ
The bar remain one hundred and five kilograms, representing Vietnam, Fa Zero. Good lift.
ผ่านครับ
Three for three for the snatch. And now the body weight in the snatch head conclusion. May I have a
จากพระราชปณิธานสู่การสืบสานรักษาและต่อยอด
Good lift.
ผ่านครับ โอ้โห
The bar remain one hundred and forty kilograms, representing Vietnam, Fa Zero.
โอ้โหเอาแล้วครับ
Good lift.
ผ่านโอ้โห
Six for six.
โรเบิร์ตกำลังใจเลยครับดวงอักษรใจดี
And now,
สุดยอด
in the women seventy and over seventy-seven kilograms has now conclusion. Next event in a victory ceremony. Thank you.
เป็นหนึ่ง
เหรียญทองเป็นของนักกีฬาจากประเทศไทย ดวงอักษรใจดี สถิติยกน้ำหนักรวม สองร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม
หญิงอ่อนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์ to join in a memory photo.
ขอกราบเรียนเชิญพลตรีหญิงท่านผู้หญิงออนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์ร่วมถ่ายภาพ
Weightlifting start at the snatch.
Good lift.
ผ่านครับ
The bar remain one hundred sixty kilograms. Lifter number one, representing Vietnam. Good lift.
ผ่านครับ
Jury review.
สิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจนักกีฬาไทยไม่ใช่แค่เพียงชัยชนะ
Good lift.
ผ่านครับ
Two hundred and six kilogram, please.
สองร้อยหกกิโลกรัมครับ
The automatic increase. No lift.
ไม่ผ่านครับ
Two hundred and eleven kilogram, please.
สองร้อยสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ
Good lift.
ผ่านครับ
Two hundred and twelve kilogram, please.
สองร้อยสิบสอง
นี่ในทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ
Yothapon with a total three hundred sixty-five kilograms.
เหรียญเงินครับเป็นของนักกีฬาจากประเทศไทย RUNGSURIYA YOTHAPHON สถิติยกน้ำหนักรวม สามร้อย
And the thirty-third SEA Games Weightlifting Organizing Committees are